ครับผมนะ ก็ เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสว่างจ้ากันอย่างแน่นอนนะ โอเค เพิ่งเห็นโอ้โหน้องเขียวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เราควรจะสนใจน้องเขียวดีไหมทุกคน ฮัลโหล อ๋อเปิดคลิปได้เหรอโอเคครับผมก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะและสำหรับภายในคลิปนี้พวกคุณก็อยู่กับผมตูนคุงกันนั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้พูดมานานมากและสาเหตุที่ช่วงนี้เนี่ยเวลาผมทำคลิปผมจะไม่ค่อยพูดนะผมเงียบๆก็เป็นเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับผมก็เลยไม่พูดนั่นเองนะโอเคในสำหรับภายในคลิปนี้นะครับผมพวกเราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ นะก็สำหรับภายในเกม Minecraft ครั้งนี้นะครับผมนะผมก็จะมาทำการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็เล่นเอาชีวิตรอดกันใน Minecraft ธรรมดานั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลยนั่นเองสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมนะ แล้วก็ ผมจะลงมอดอะไรดีวะ งั้นเอาเป็น shader ก็แล้วกันเนาะ ลงแค่ shader อย่างเดียวก็พอละ โอเค ปัง นี่แหละแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอกับชีวิตแค่ shader อย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะทุกคนนะเพื่อไม่ให้มัน ดูมีความเป็น Minecraft ไม่ธรรมดานะครับผมนะแต่อันนี้ผมลงแค่ shader นะแค่ภาพสวยเฉยๆ Minecraft ธรรมดาอันนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนนะก็ ข้ามตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันมันจะได้เร็วๆ เฮ้ยตอนนี้ Create World มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ผมอยู่ไหนเนี่ยเหมือนผมจะอยู่ในป่าไทก้านะครับผมโอ้ย เปิดมาก็โดน damage เอาล่ะ ก็ แหมก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรแล้วนะทุกคนนะสำหรับสถานที่ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับผมแล้วก็ โอเคไง ดูเวลาเริ่มเอาชีวิตรอดกันแล้วขั้นแรกทำไงครับผมนะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะสำหรับคนที่เล่นเกม Minecraft นะ ขั้นแรกของการเอาชีวิตรอดเนี่ยเราจะต้องทำการตัดไม้ซะก่อนนะทุกคน ทำไมมันแหลกอย่างนี้ล่ะ สงสัยคงจะเป็นเพราะ shader ที่ผมลงแน่ๆเลยมันถึงได้แหลก งั้นคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอา shader ออกแล้วก็เอาเป็น Face the Fool มาใส่แทนก็แล้วกันนะ รับรองว่ามหาแหลกกันอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะอย่างนี้มันช่วยหายแหลกตรงไหนวะ อ้าวหวัดดีเจ้าหมูน้อย แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำ crafting table โอ้ ลืมไปมันต้อง อ้าว อ๋อ โอเค <laughs> ผมชักจะเริ่มเบลอๆแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ใหญ่ โอเค เราได้ crafting table มาแล้วนะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำขวานกันนั่นเองนะ แล้วก็ทำ pickaxe นะครับผม ฉันจะกระโดด attack หมู เรียบร้อยหมูตาย เอาล่ะ เรามาตัดไม้ด้วยขวานกันดีกว่านะทุกคน ช่วงนี้นะครับผมนะ ไม่ค่อยมันคือแบบมันไม่ค่อยจะมี mod pack อะไร ที่มันน่าสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ผมก็ไปเจออยู่ mod pack หนึ่งนะ Skyblock นะครับ แต่ผมไม่เล่นนะ ขี้เกียจเล่น Minecraft ธรรมดาดีกว่า ขี้เกียจโหลดมาด้วย บอกเลย แล้วก็มี Skyblock เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ Nether นั่นเองนะครับผม อันนั้นผมก็ไม่เล่นนะ ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นแบบธรรมดาดีกว่านะทุกคน นะ โอเคนะครับผมนะ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะ มันจะดูน่าเบื่อที่หนึ่งการตัดไม้เนี่ย งั้นข้ามไปก่อนกันแล้วกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มสิ่งต่อไปที่เราจะทำกันเลยดีกว่า สำหรับสิ่งต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย นั่นก็คือ ไม้แพลงก์นั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะต้องทำ ไม่ต้องทำก็ได้ เอาล่ะ เราจะต้องตามหาสโตนกันนั่นเอง ก็หาง่ายๆนะครับผมนะ โอเค ขุดลงไปข้างล่างเราก็เจอแหละ เห็นไหม เจอแล้ว ง่ายมากเลยนะทุกคน เอาล่ะ เรามาเริ่มปฏิบัติการขุดกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ น่าจะเพียงพอ โอเค ขั้นตอนต่อไป ผมจะทำสิ่งที่มีชื่อว่า furnace ปัง และหลังจากนั้น ก็ทำแบบนี้ ทำอาวุธป้องกันตัว ตอนนี้ผมได้ stone sword มาเป็นอาวุธป้องกันตัวเป็นที่เรียบร้อยละ ตามหาเมล็ด seed ด้วย เวลาตามหาเมล็ด seed โอเค เจอเมล็ดไหมเนี่ย โอเค ได้มา3เมล็ดนะครับผมนะ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลย ไก่ กระโดดสับทีเดียวตาย เอาจริงๆแล้วเอามือเปล่าตีก็ได้นะ มันจะง่ายกว่า เพราะว่าไก่มันเลือดค่อนข้างน้อยนะครับผมนะ ประมาณนี้น่าจะเพียงพอ หรือว่าไม่เพียงพอ ผมได้มาเล่นมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ บวกกับเฉดได้เลย โอเค โอ้ อะไรวะ ลืม ผมจะทำอะไรวะ อ๋อ ใช่ โอเค เราได้ furnace มาแล้วเราก็วาง furnace นะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาเดี๋ยว เราจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการเอา ไม้ มาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็เอาไม้ไปเผาเพื่อให้ได้ถ่านมานั่นเองนะครับผมนะ โดยการใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง ให้ไม้ และหลังจากนั้นไม้ก็จะกลายเป็น charcoal หรือว่าถ่านไม้นั่นเอง บอกเลยว่ามันดีมาก สวัสดีเจ้าหมาน้อย นายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ แต่นายคิดว่าการที่นายมาเล่นน้ำแบบนี้ มันจะทำให้นายรู้สึกสดชื่นหรือยังไงกันนะ ช่างมันเถอะ โอเค ต้องสนใจเจ้าหมาน้อยนะทุกคนนะ เอาล่ะ ได้ดูซิ furnace ของเราไปถึงไหนแล้วนะ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เร็วจังเลยนะเนี่ย เจ้า charcoal มีเจ้าหมูอยู่ตรงนั้นด้วย ดูนี่สิเจ้าหมู นี่คือเนื้อของเพื่อนนายละ มันดูน่ารักมากเลย นี่นะลองกินดูสิ อร่อยนะ อ้าว ช่างมันเถอะ ไม่ต้องกินละ ผมล่าเนื้อนะครับ เฮ้ย เนื้อไปไหน เอามาเข้าตัวผมละ โอเค เดินทางต่อไป แล้วผมจะทำอะไรดีนะ งั้นเราเนี่ยต้องเป็นสายฟาร์มกันสักหน่อยละ ได้เวลาที่เราเนี่ยจะปลูกข้าวกันนะทุกคน เราจะใช้ แหล่งธรรมชาติเนี่ยในการปลูกข้าวนะทุกคนนะ ทำไมเจ้าหมา ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเป็นที่ต้องตามหาน้ำแล้วก่อน ก็อยู่ตรงนี้แหละ โอเค เราจะใช้ตรงนี้เป็นที่สำหรับปลูกข้าวแล้วทุกคนนะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วเนี่ย เราจะเป็นที่ต้องทำสติ๊กนะครับผมนะ แล้วก็ แบบนี้นะ โอเค แล้วเราก็ได้ สิ่งนี้มาแล้วนะครับผมนะ มันเอาไว้สำหรับขุดดินนั่นเองเหรอ มาเริ่มขุดดินกันเลยดีกว่า เยี่ยมไปเลย เอาละเจ้าหมา แกน่ารำคาญมากเลย ฉันอยากจะฆ่าแกนะ แต่ว่า โอ้ย เลยอีก น่าเกลียดจัง เอาล่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับผมนะ เพราะว่าผมเนี่ย จะปลูกข้าวนั่นเอง ซึ่งในช่วงแรกเนี่ย เวลาที่เราจะปลูกข้าวเนี่ยนะ เราเนี่ยจะปลูกข้าวแบบธรรมดาไม่ได้นะทุกคน เราเนี่ยจะต้องใช้หลักการนะครับผม นั่นเอง ในการปลูกข้าว ที่ปลูกข้าวต้องใช้หลักการนะทุกคน เอาล่ะ ก็หลักการของผมนะครับผม นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้อง เว้นระยะห่างระหว่างต้นข้าวแต่ละต้น อ้าว นี่มันจะมืดแล้วนี่หว่า แล้วเราจะทำยังไงดีแล้วทุกคน เอาเป็นว่า เรื่องข้าวเนี่ยเอาไว้ที่หลัง แต่เราสนใจเรื่องความมืดก่อนก็แล้วกัน ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกลัวความมืด เพราะผมมีทอช ปึ๊ก ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลย ไม่น่าใส่ shader เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะทุกคน นี่ว่าผมมีดินเยอะ งั้นทำบ้านจากดินเลยก็แล้วกันนะทุกคนนะ เอาล่ะ เรามาเริ่มสร้างบ้านจากดินของเรากันเลยดีกว่านะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องทำแบบนี้ มันง่ายมากเลยนะทุกคน ก็แค่สร้างบ้านเอง ยากตรงไหน โอ้ การสร้างบ้านในเกม Minecraft เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะทุกคน แต่ก็แค่พยายามอย่าทำให้มันเหลี่ยมมากจนเกินไปก็เท่านั้นเอง เดี๋ยวมันจะไม่สวย ดีมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนนะ มันมืดนิดนึง ไม่น่าใส่ shader เลยนะ ใส่ shader แล้วแบบมืดมากเลยทุกคนนะตอนนี้ แล้วไงต่อ นี่คือการสร้างบ้านนะทุกคน เหมือนเจ้าหมาเนี่ยมันจะเล่นน้ำเสร็จแล้ว โอเค บ้านเราต้องกว้างๆนิดนึง แคบไม่ได้เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะครับ นี่คือทางเข้านะทุกคน นี่แหละ เอ้ย ลูกธนูเฉียว โอ้โห สเกเลตัน นี่คุณจะยิงผมเลยเหรอ นี่คุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เลย โอ้ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะ นี่ สเกเลตัน ฮะ มันจะเจ็บเหลือเกินอ่ะ เราต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จแล้ว โอ้ ไม่นะ ดินไม่พอแน่ๆเลยอ่ะ นี่ขวางทาง โอ้ ไม่นะ เรายังสร้างไม่ได้ รู้สึกเหมือนทรัพยากรเราจะยังไม่เพียงพอ เก่งแย่อยู่แล้วอ่ะ นี่มันเพิ่งเริ่มเองนี่นะ งั้น ผมไม่มีทางเลือก เราต้องใช้ไม้แล้วสินะ ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ด้วย งงเหลือเกินเนี่ย โอเค นะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะดูดีแล้วนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยทำประตูกันเลยนะ เราได้ประตูมาแล้วนะครับผมนะ แล้วก็วางประตูไว้แบบนี้ ส่วนประตูที่เหลือเนี่ยเราก็เอามาวางเล่นนะครับผมมา โอเค เอ้ย รู้แล้วจะเอาประตูที่เหลือไปทำอะไร ตัดกัน ไอ้ประตูมันตัดยากจัง โอเค ผมเนี่ยจะเอาประตูที่เหลือเนี่ย เอามาทำแบบนี้นั่นเองนะ นี่ประตู2ชั้น บอกเลยว่าแน่นหนาแบบสุดๆ และอันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าต่างของผมนั่นเองนะ ก็ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ กว่ามันจะเช้าก็ยังอีกนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้ามไปเลยนะครับผมนะ มันช่างนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วผมรอไม่ไหวละ ตอนนี้ผมรอมาสักประมาณ 2-3 นาทีได้ ขี้เกียจรอแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ได้เวลาที่ผมเนี่ยจะทำสิ่งที่ผมอยากทำมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือผมเนี่ยจะออกไปไฟกับ monster แต่เมื่อลองคิดดูดีๆแล้ว ผมว่าผมปลูกข้าวก่อนดีกว่า ยังไม่ทันจะได้ปลูกข้าวเลย โอ้โห จะไปหาเรื่องซะละ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ คุยคนเดียวก็ได้ เอาล่ะนะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็ปลูกข้าวเสร็จ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทำไมมันง่ายอย่างนี้นะทุกคนนะไม่สิการที่จะปลูกข้าวจริงๆเนี่ยเราจะปลูกแบบนี้ไม่ได้นะหนู เราจำเป็นที่จะต้องเว้นระยะห่างเพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเอง นะเราจะปลูกแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนมันผิดกฎนั่นเองเอาจริงมันก็ไม่ผิดกฎหรอกแต่ว่าข้าวมันโตช้าเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปลูกแบบนี้เนี่ยข้าวมันจะโตช้านะทุกคนเราต้องปลูกเป็นแบบเส้นๆนั่นเอง ปลูกเป็นเส้นๆแบบนี้นะข้าวมันจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่านะครับผมนะ โอเค เอาล่ะได้เวลาออกไปไฟกับ monster แล้วโอเคผมเห็นพวกมันแล้ว ทำไมมันถึงไม่กลมกลืนกับความมืดเอาซะเลยนะ เจ้าซอมบี้เอ๋ยทำไมมันกระจอกแบบนี้ล่ะนะ เหมือนผมจะเห็น spider อยู่แต่skeleton มาแทนฮะแวบ กระจอกมาก เอื้อโอ้ไม่กระจอกละเออ เอ๊ คิดว่าแกโหดนักได้ยังไง ไม่เลย นี่ผมกดย่ออยู่หรอกแล้วเนี่ย ติดอะไรวะ มองไม่ค่อยเห็นนะมืดแล้วก็บวกกับ shader ด้วยยิ่งมืดขึ้นไปใหญ่เลยทุกคน โอ้ยโอ้โห spider jockey โอ้โหโว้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 มันจะ jump scare ผมทุกคน โห จะขึ้นมาได้ปะวะ เอ๊ะ มันมาแล้วมันมาได้ไง spider jockey อ้าวมันก็ไม่ได้โหดมากนี่หว่า โอ้โห นี่มันอันตรายยิ่งกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย รู้งี้รอให้เช้าดีกว่า แต่มันก็ยังไม่เช้าสักทีเมื่อไหร่มันจะเช้าสักทีว่าเพราะฉะนั้นแล้วระหว่างรอเนี่ยเราก็จะทำการเผาอาหารกันเลยก็แล้วกันนะทุกคนใช้ไม้อย่างฟุ่มเฟือย โอเคเรามีหน้าต่างไว้ดูสถานการณ์ข้างนอกนะครับผมนะสถานการณ์ อะไรก็ไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าสักทีเลยเนี่ย อุ้ยเลย เอาล่ะทุกคนเพื่อเป็นการรวดเร็วนะครับผมนะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการข้ามด้านจุดนี้ไปนั่นเองเพื่อให้มันเช้าเร็วๆนั่นเองนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังจะเช้าแล้วมันสุดยอดมากเลยดูสิเห็นไหม ว้าวไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะสามารถรอจนมาถึงณจุดนี้กันได้นะทุกคน มันช่างรู้สึกดีเหลือเกินนะ แม่มันดีมากเลยนะทุกคนนะตอนนี้จะเช้าละงั้น ก็ ดีนะหิวพอดีเลยโอ้ จะเช้าแล้วจริงๆด้วย ตอนนี้ผมรู้สึกดีมาก โอเคผมเผาอาหารเอาไว้ งั้นเผาต่อเลยก็แล้วกัน ใส่ผิดช่อง นี่ยำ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 โอเค นี่จะ เราได้รู้สึกดีมาก ประตู2ชั้น เป็นยังไงบ้างพืชของเรา โตแค่นี้เองเหรอ โอ้ เยี่ยม โอ้นั่นมันชิปริเอ้ยไม่ใช่ นั่นมันเจ้าแกะน้อยแสนน่ารักนี่นะ นาย ทำไมนายน่ารักจังเลยอ่ะ อ้าว one shot โอเค ตอนนี้นะครับผมนะ ก็ เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสว่างจ้ากันอย่างแน่นอนนะ โอเค เพิ่งเห็น โอ้โห น้องเขียวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เราควรจะสนใจน้องเขียวดีไหมทุกคน ฮัลโหล ไม่น่าไปยุ่งกับน้องเขียวเลย โดนระเบิดนัดเดียวจอด เอา แล้วบ้านผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นี่เหรอ อยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เจ้า creeper นี่มันอันตรายจริงๆ เอาจริงๆนะ ถ้าผมไม่ไปยุ่งกับมันเนี่ย ผมคงไม่โดนแบบนี้นะครับผม โถ ก็ไม่คิดว่ามันจะอันตรายแบบนี้นี่นะ แล้วไอเทมมันก็กระเด็นไปไกลเหลือเกินอ่ะ บอกเลยว่า creeper เนี่ย มันทำให้เรา ร้องรั่นกันได้อยู่เสมอนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาของ creeper นั่นเองนะ คิดว่าคนที่เล่นเกม Minecraft เนี่ย ถ้าเจอ creeper jump scare เนี่ย ได้ร้องลั่นกันอย่างแน่นอน ซึ่งผมเองก็ร้องลั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ไอเทมกลับมา ก็ได้ไอเทมกลับมาเท่าเดิมนะครับผม ถือว่าค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยที่ผมเนี่ยได้ไอเทมกลับมา เหมือนเดิม โอ้ แซลมอน ว้าว ของอร่อย ปล่อยไว้ไม่ได้ละ จะหนีไปไหนแซลมอน ไอแซลมอน นี่ เรียบร้อยนัดเดียวตายนะครับผมมา อู้ มีปลาหมึกด้วย เป็นอะไรที่น่ากินมาก ปลาหมึกมันกินไม่ได้นะทุกคน เรากินได้แต่แซลมอน เฮ้ย งั้นเราขอเก็บอิงแซกสักหน่อยก็แล้วกันนะ เอ้ นัดเดียวจอด โอเค ไหนอะอิงแซกอะ อ๋อ มันอยู่ในตัวเราแหละแหมเรานี่ ตาถั่วเหลือเกิน มีอ้อยด้วย สุดยอดไปเลย เก็บอ้อยไปฝากไว้ที่บ้าน ถ้าถามว่าเก็บอ้อยไปทำไมเหรอ มันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมนะ อ้อยเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าเอาไปทำน้ำตาลเพื่อทำเค้กซะอีก มันสามารถทำได้มากกว่านั้นนะ ใช่ไหมคิปุริ เอ้ยไม่ใช่เจ้าแกะน้อย นี่จะดำน้ำทำไมเนี่ย เอาละเราจะทำการฆ่าแกะเพื่อเก็บขนแกะแล้วทำเตียงนอนกันนั่นเอง ว้าว โชคดีจังเลยอ่ะ นี่ผมจะทำเตียงนอนได้แล้วเหรอเนี่ย ดีจัง ทำไมมันต้องดำน้ำด้วยวะ โอเค ตอนนี้ขนแกะของผมครบตามที่ต้องการ แล้วก็เกินมาหนึ่ง และหลังจากนั้นผมก็จะทำการฆ่าเจ้าหมูน้อย เพื่อเก็บเนื้อมาจากมัน เพราะตอนนี้ผม กำลังอยู่ในขั้นตอนล่าหาเนื้อ มาสุดยอดไปเลย เนื้อเยอะชะมัดเลยแฮะ เก็บหนังสัตว์เอามาด้วย หนังสัตว์เนี่ยต้องใช้กันอย่างแน่นอนในอนาคต ถ้าถามว่าเอาหนังสัตว์ไปทำอะไรเหรอ ผมน่ะนะจะเอาหนังสัตว์น่ะไปทำสิ่งที่มีชื่อว่า สมุด นั่นเองนะ แล้วผมก็จะได้ Enchanter มา เอาเป็นว่า ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วก็เก็บดอกป๊อปปี้มาสักหนึ่งดอก ก็จะเอาไปให้คนคนนึงนะครับผมนะ โอเคก็เสื้อสีชมพูนั่นเองนะ ขอโทษไม่ได้เอาไปให้ใครหรอก เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โห ผมแบบ เล่นอยู่คนเดียวแล้วคือแบบเหมือนเหงาอะนะทุกคนนะ โอ้โห ตอนนี้ผมเหงามากเลย เล่นอยู่คนเดียว นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะพูดคนเดียวได้อย่างคล่องแคล่วสนุกปาก ผมขอใช้คำว่าสนุกปากเลยนะ คือแบบตอนนี้ ผมรู้สึก ว่าผมพูดได้ดีมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยข้าวของเราเนี่ยโตเร็วมากเลยนะทุกคน เห็นไหมแป๊บเดียวนี้ก็เจริญเติบโตกันอย่างเมามัน โอเคนะทุกคน แล้วก็ทำเชสกันเลยดีกว่า มาชินเชสเซอร์ เอ้ยไม่ใช่ เชสธรรมดา ไม่ใช่มาชินเชส ถ้าหากว่าใครรู้จักเนี่ยแสดงว่า พวกคุณเนี่ย ก็ไม่รู้สินะ เอาเป็นว่าเก็บไอเทมเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน เก็บอะไรอีกดี สตริงก็แล้วกันนะ โอเค เราเก็บของครบแล้ว โอ้ไอเทมไปเผาอีก แล้วเราก็จะทำ เราไม่มีไม้ว่ะทุกคน งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทำคลิปหน้าแล้วเพราะตอนนี้ฉันจะเริ่มขี้เกียจทำแล้ว เอาละครับผมนะก็ รู้สึกว่าเวลามันชักจะไม่พอแล้ว ก็คือเวลามันไม่เหลือแล้วแหละ ก็ผมจะทำแค่20 นาที แต่มันเกินมาตั้ง4 นาทีเนี่ยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะ ถ้าว่าใครอยากดู EP 2 เนี่ยก็รอกันต่อไปก็แล้วกันนะ ผมจะลง EP 2 ตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของผมนะว่าผมเนี่ย จะขยันตอนไหนนั่นเองนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะขี้เกียจแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย สวัสดีอีกรอบ